สวัสดีค่ะ เจอกันครั้งนี้เนี่ยเราก็จะขึ้นหัวข้อใหม่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อใหญ่ข้อที่ 3 ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะจัดการหัวข้อย่อยข้อ 1 และข้อ 2 ค่ะ 2 ข้อนี้นะคะก็จะอยู่ในหน้าที่ 14 และ 15 นั่นเองค่ะ <laughs> โอเค 14 และ 15 นะคะ ในหัวข้อที่ 3 นี้นะคะเขาก็จะพูดถึงความรู้เรื่องการควบคุมสุขอนามัยนะคะ ที่นำเอาวิธีคิดของ HACCP มาใช้นะคะ และในวงเล็บนี้นะคะเขาก็เขียนว่าเป็น point ในการดูแลที่สำคัญค่ะ ในหัวข้อที่1นะคะเขาก็จะอธิบายความหมายเนาะของการควบคุมสุขลักษณะนะคะที่นำเอาวิธีคิดของ HACCP มาใช้ค่ะ และในหัวข้อที่2นะคะ ก็จะพูดเกี่ยวกับ point นะคะ ในการดูแลที่สำคัญนั่นเอง โอเค เราจะย้ายไปที่หน้า 14 กันเลยนะคะ โอเค ไม่ใช่หน้า 14 ตรงนี้ <laughs> โอเค มา หน้า 14 มาถึงแล้วค่ะ ใช่ โอเค 14 ถึงแล้วจริงๆนะคะ ไปที่หัวข้อที่ 1 กันเลยค่ะ อันนี้นะคะ เขาก็จะอธิบายถึงความหมายนะคะ การควบคุมสุขลักษณะนะคะ ที่นำเอาวิธีการคิดของ HACCP มาใช้นะคะ ซึ่ง HACCP ก็คือตัวย่อนะคะ ที่ได้นำเอาตัวอักษรตัวต้นในแต่ละคำเหล่านี้มาใช้นั่นเองนะคะ อันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษอะ ถ้าเกิดว่าจะอ่านก็กลัวจะออกเสียงไม่ชัด เอาเป็นว่าเป็นคำเหล่านี้ก็แล้วกันนะคะ ที่แบบย่อเอาแค่ตัวอักษรหลักมาใช้นะคะ อันนี้แขกอยากให้จำนะคะ เพราะว่าตอนที่แขกไปสอบอะค่ะ เขาก็จะอาจจะมีก็ได้ หรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ แต่ว่าในตอนที่แขกไปสอบก็มีนะคะ เขาก็จะเลือกนะคะ มาถามเราว่าตัวย่อใดคือแบบอะไรอะคือสิ่งที่ถูกต้องอะเนาะของ point ในการดูแลที่สำคัญนะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเอง เขาก็มีมาหลอกล่อเราเนาะแต่ก็หลอกไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าเราเก่งมาก <laughs> เราจำไปนะคะโอเค ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เขาก็จะแปลว่า การวิเคราะห์สาเหตุของความอันตรายนะคะ การวิเคราะห์ปัจจัยที่จะสร้างความเสียหายอันตรายนั่นเอง และนะคะจุดในการดูแลที่สำคัญ โอเค เขาก็เลยพูดต่อไปว่า ถ้าจะให้พูดเป็นแบบรูปธรรมเลยนะคะ ก็คือวิธีการในการควบคุมสุขอนามัยนะคะ ที่จะเช็คความปลอดภัยนั่นเอง ซึ่งเขาจะเช็คตั้งแต่ process ที่สำคัญเนาะ ก็คือตั้งแต่การเข้ามาของวัตถุดิบเลยนะคะ จนไปถึงแบบกระบวนการการผลิตนั่นเอง โอเค ในร้านอาหารนะคะ เนื่องจากจะมีการทำอาหารจำนวนมากนะคะ เขาก็จะแยกอาหารดังต่อไปนี้นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มนะคะ มีอยู่ 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ อะ อิ อุ นะคะ ในกลุ่มแรกเนี่ยก็คือสิ่งที่ไม่ได้ผ่านความร้อนนะคะและกลุ่มที่2นะคะ ก็คือสิ่งที่ผ่านความร้อน เมนูที่ผ่านความร้อนนั่นเองเนาะ แล้วก็กลุ่มที่3ค่ะ ก็คือเมนูที่ทำให้ร้อนและทำให้เย็นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งใน 3 กลุ่มนี้นะคะ เขาก็จะทำการแบบเขาเรียกอะไรอะพบกับ point ที่มีความอันตรายนะคะ ใน process ของการทำงานในแต่ละกลุ่มนั่นเอง พอเขาพบแล้วนะคะ ก็จะทำการดูแลมันนะคะ ในวงเล็บตรงนี้นะคะ ก็คือ point ในการดูแลที่สำคัญนั่นเอง พบ point ในการดูแลที่สำคัญและทำการดูแลนะคะโอเคซึ่งวิธีนะคะในการดูแลสุขอนามัยในลักษณะนี้เนี่ย เขาจะเรียกว่า การควบคุมสุขอนามัยที่นำเอาวิธีคิดของ HACCP มาใช้นั่นเอง โอเค ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ในนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งกลุ่มมาให้เราเนาะในช่องนี้นะคะ อันนี้แขกก็อยากให้จำไปเบาๆด้วยเหมือนกัน เพราะเขาก็สามารถที่จะถามเราได้เนาะว่า เมนูใดต่อไปนี้คือเมนูที่ไม่ผ่านความร้อนนะคะ เขาก็จะมี choice มาให้เราเลือก 3 choice นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกไปนะคะ ก็อยากให้อ่านไปเบาๆเนาะ โอเค ในตรงนี้นะคะเขาก็จะเขียนว่า ชนิดของเมนูนะคะชนิดของกรุ๊ปนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของเมนูนะคะ ในกรุ๊ปที่1ก็คือเมนูที่ไม่ผ่านความร้อนเนาะในวงเล็บนี้นะคะเขาเขียนว่าก็จะเสิร์ฟ ทั้งที่แบบเป็นผลิตภัณฑ์แช่เย็นแบบนั้น เสิร์ฟทั้งที่มันยังเย็นแบบนั้นล่ะค่ะเขาก็ยกตัวอย่างมาเป็น ซาชิมิเฮียยาโกะนะคะแล้วก็ นามายาไซซาลาดะนะคะในอันนี้เนาะเมนูนี้ก็จะมี ภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเป็นภาพอ้างอิง ที่2นั่นเองให้เพื่อนๆไปดู ด้านล่างเนาะจะมีแนบมาให้ถ้าเกิดว่าเราจินตนาการไม่ออกว่าเมนูมันหน้าตาแบบไหนก็เข้าไปดูได้ค่ะ ต่อไปก็คือกลุ่มที่2เนาะ เมนูที่ผ่านความร้อน นะคะในวงเล็บนี้ เขาพูดว่านะคะ ทำให้ผลิตภัณฑ์แช่เย็นนะคะ ผ่านความร้อนแล้วก็เสิร์ฟทั้งที่ร้อนอยู่อย่างนั้นนะนั่นเองโอเคอาหารร้อนก็เสิร์ฟร้อนนะคะ ในวงเล็บด้านล่างนี้นะคะหลังจากที่ทำให้ร้อนแล้วนะคะก็จะ รักษา อุณหภูมิที่สูงตรงนั้นไว้โอเค ยกตัวอย่างสเต็กนะคะ ปลาย่างนะคะไก่ย่างแฮมเบอร์กเทมปุระคาราเกะข้าวนะคะเป็นต้น โอเค ต่อไปเป็นกลุ่มที่3ค่ะก็คือ ทำให้ร้อนแล้วนะคะแล้วก็ทำให้เย็นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เขาก็ยกตัวอย่างเมนูมา เป็นแกงกะหรี่นะคะเป็นซุปเป็นซอสนะคะทะเลก็คือเป็นซอสเหมือนกันนะจริงๆแล้ว แล้วก็ potato salad สลัด <laughs> สลัดค่ะ potato salad เนาะ <laughs> โอเคขอโทษด้วย โอเค อันนี้ก็คือภาพอ้างอิง ค่ะ เราก็สามารถที่จะดูอธิบายเพิ่มเติมในแต่ละเมนูได้เลยจบแล้วหน้าที่14เร็วมากๆนะคะ โอเคไปจำตัวย่อนะ ตรงนี้แล้วก็ชื่อเมนู อยู่ในกลุ่มไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ point ในการดูแลที่สำคัญนะคะ ถ้านะคะ เราวางอาหาร ไว้อยู่ในอุณหภูมิที่ 10 องศาถึง 60 องศา ก็จะทำให้ แบคทีเรีย ที่ติดอยู่ในผลิตภัณฑ์อาหารของเรานะคะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่นะคะ ถ้า ช่วงระยะเวลาที่มีอุณหภูมิอันตรายนี้นะคะ อยู่ในช่วงระยะเวลาที่มันสั้นนะคะ แบคทีเรียตรงนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะคะ ในฐานะแบคทีเรียอันนี้เนี่ยก็คงจะเพิ่มขึ้นแหละในความเป็นจริงนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในระดับที่แบบจะทำอันตรายให้กับคนได้นะคะ แบคทีเรียที่จะอยู่ในระดับทำอันตรายกับคนได้เนี่ยมันก็จะไม่เพิ่มขึ้น แต่มันก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะ แค่มันทำอันตรายคนไม่ได้เท่านั้นเอง โอเค ดังนั้นนะคะ การรองรับอย่างเช่นนะคะ การทำให้อาหารเย็นลงนะคะ ด้วยระยะเวลาที่สั้นก็คือสิ่งสำคัญนะคะ โอเค ก็คือทำให้อาหารที่มันอยู่ในช่วงระยะของอุณหภูมิ 10 ถึง 60 องศานั้นเย็นลงด้วยระยะเวลาที่รวดเร็วนั่นเอง อันนี้แขกอยากให้จำนะคะ คิเกนอนโดไตนะคะ ถามนะคะ มีนะคะ ดังนั้นก็จำไปด้วยก็แล้วกันเนาะ แขกไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปเจอข้อสอบแบบไหนนะคะ แต่ในกรณีของแขกเนี่ยคือแขกก็เจอคำถามนี้นะคะ คิเกนอนโดไตอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ 10 องศา 10 องศาถึง 60 องศานั่นเอง โอเค ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำการควบคุมแบบอย่างที่ว่ามานี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าเป็น point นะคะ ที่ทำให้แบคทีเรีย ที่ก่ออันตรายให้กับคนเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งในวงเล็บนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าเป็น point ในการควบคุมที่สำคัญนะคะ โอเค ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ใน point ของการควบคุมที่สำคัญนี้นะคะ ก็จะดูแลเรื่องของอุณหภูมิและเวลานะคะ เป็นพื้นฐาน ถูกต้อง ดูแลเรื่องอุณหภูมิและเวลานะคะ แล้วก็ในเมนูที่แบบแยกออกมา 3 กลุ่มนี้นะคะ เขาก็จะมี point นะคะ ในการดูแลที่สำคัญแตกต่างกันไปค่ะ ดังนั้นนะคะ การดูแลเรื่องของอุณหภูมิและระยะเวลานะคะ ตามแบบ รองรับตามแต่ละเมนูเนี่ยก็คือสิ่งที่สำคัญนั่นเอง โอเค ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่จำเป็นนะคะ 必要เป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ละชนิดนะคะใน3กลุ่มนี้นะคะ วิธีการดูแลไม่เหมือนกันเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นกราฟ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะคะ เขาก็แค่แบบว่าเขียนให้เราจินตนาการออกมาได้ง่ายๆเท่านั้นเอง มีเมนูของแต่ละกลุ่มให้เราดู ก็อยากให้จำเมนูไปเบาๆนะคะ อยู่ที่แบบเป็นเมนูผ่านความร้อน ไม่ผ่านความร้อน หรือว่าผ่านความเย็นผ่านความร้อนแล้วทำให้เย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค พอยต์ตรงนี้นะคะ ช่วงระยะเวลาของอุณหภูมิช่วงของอุณหภูมิที่จะสร้าง ความอันตรายอยู่ที่ 10 องศาถึง 60 องศานะคะ โอเค จำเด้ออันนี้นะคะ และก่อนหน้านี้ที่เราจำกันไปก็คือแบคทีเรียนะคะจะค่อยๆเพิ่มขึ้นที่อุณหภูมิ ต่ำกว่า 10 องศานะคะ และก็จะไม่เจริญเติบโตเลยที่ -15 องศา อันนั้นก็จำไปด้วยเหมือนกัน โอเค เก็บศัพท์กันได้แล้วนะคะ ไปข้อที่1มาตรงนี้ก็แล้วกัน ไม่กลับไปดีกว่านะคะ ข้อที่1 衛生管理 การควบคุมสุขลักษณะนะคะ 取り入れたมาจาก取り入れるนะคะ ที่แปลว่าการนำเอามาใช้นะคะ考え方วิธีคิดนะคะ โอเค 頭文字ก็คือตัวอักษรต้นนะคะของคำนั้น เรียกโชก็คือย่อนะคะนิฮงโกภาษาญี่ปุ่น <laughs> โอเค คีไก ความเสียหายความอันตรายนะคะโยอิงสาเหตุหลักปัจจัยนะคะบุนเซกิก็คือการวิเคราะห์นะคะจูโยความสำคัญค่ะ คันริเต็งก็คือจุด ในการดูแลนะคะ訳されていますมาจาก訳すค่ะแปลว่าแปลนะคะโอเค具体的にเป็นคำคุณศัพท์นะค่ะมันจะแปลว่าเป็นรูปธรรมนะคะ原材料วัตถุดิบโอเค入荷ก็คือ การเข้ามาของสินค้านะคะ เซโซก็คือการผลิตค่ะ 重要สำคัญนะคะ โคเตก็คือกระบวนการการผลิตนะคะ 安全性ก็คือความปลอดภัยเช็ค เช็คするก็คือการเช็คนะคะ โอเค โฮโฮวิธีการค่ะ飲食店ร้านอาหารนะคะ โอเค 加熱ความร้อนผ่านความร้อนนะคะทำให้ร้อน อันนี้มา加熱しないก็ผันไปตามรูปนี้เลยนะคะ โอเค ต่อไป冷却冷却ก็คือทำให้เย็นนะคะ繰り返すก็คือทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โอเค作業工程นะคะ作業ก็คือการทำงานนะคะ โคเตก็คือกระบวนการนั่นเอง process นั้นๆเนาะ危険なポイントก็คือ point ที่อันตรายนะคะ point ที่อันตราย <laughs> โอเค หรือว่าในวงเล็บนี้เขาจะบอกว่าเป็น point ที่ จะต้องควบคุมที่จะต้องควบคุม จะต้องดูแลนะคะ อย่างสำคัญ โอเค 見つけてก็คือมาจาก見つけますนะคะ แปลว่าพบเนาะ管理ก็คือดูแลควบคุมนั่นเอง โอเคค่ะ グループกลุ่มนะคะ โอเค 分類ชนิดค่ะ เมนูก็คือเมนูเนาะ โอเค อันนี้แขกก็จะไม่แปลเนาะ เพราะมันเป็นชื่อเมนูของมันนั่นเอง ไปกลุ่มที่1ค่ะ 冷蔵品ก็คือผลิตภัณฑ์อาหารแช่เย็นนะคะ冷たいก็คือเย็นนะคะ冷たいままก็คือแบบเย็นทั้งอย่างนั้นนะคะ โอเค เทเคียวอันนี้แปลตรงตัวว่านำเสนอนะคะ แต่ในกรณีของเราก็คือการเสิร์ฟให้กับลูกค้าทั้งในแบบเย็นแบบนั้น โอเค ต่อไปนะคะ ในกลุ่มที่2กลุ่มที่ผ่านความร้อนนะคะ โอเค อันนี้熱いร้อนนะคะ เทเคียวก็คือการเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟร้อนทั้งอย่างนั้นนะคะ โอเค โคงโฮคังนะคะ โคงก็คืออุณหภูมิสูง โฮคังก็คือเก็บรักษานะคะ โอเค จบกันไปแล้ว โอเค วันนี้เร็วขึ้นนิดหน่อยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังพยายามอยู่นั้น สู้ต่อไปนะคะ今日はお疲れ様でした。じゃあね。